ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะเราก็รู้ว่าอะไรที่แบบควรอะไรไม่ควรอะไรเราทำได้อะไรเราทำไม่ได้ ไม่เบื่อเลยพี่เด็กเบื่อนะเขาไม่นั่งหรอกเขาเดินไปนู่นไปนี่แล้วเขาไม่อยู่กับที่ใช่ มันก็คนไม่ได้อยู่ในที่พูดถึงว่าคนไม่ได้อยู่ในสถานที่จริงไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่นะ moment นั้นอ่ะอาจจะแบบ
ไม่รู้นะว่ายังไงจริงๆจริง
ใช่ใช่แล้วถ้านั่งลูกเราก็ดูน่าสงสารน่าสงสาร ไม่เบื่อเลยพี่เด็กเบื่อนะเขาไม่นั่งหรอกเขาเดินไปนู่นไปนี่แล้วเขาไม่อยู่กับที่ใช่ถ้าสมมติเขานั่งแล้วเขาดูอ่ะแปลว่าเขาอ่ะสนใจอันนี้คือธรรมชาติของเด็กนะ
มันอันนั้นผมไม่รู้ว่า
ถ่ายได้
ผมพูดถูกหรือผมพูดผิดมันคือฟุตบาทอะครับพี่ซึ่งมันก็ใหญ่มากเหมือนกันแล้วก็เป็นถนนที่คนเขาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยไอ้หนักกว่าเราเนี่ย มีหลายพวกเลยไปยืนกลางถนนกันเต็มไปหมดเลยจนอันนั้นน่ะตำรวจอะไปไล่เพราะว่าอันนั้นน่ะไปอยู่ที่ที่เป็นรถแล้วมันไม่ใช่แล้วแต่อันนี้ผม
ไปยืนถ่ายกลาง ตำรวจมาไล่ อ่า ใช่ อันนี้ก็ฟุต
ว่า
อันนี้คือฟุตบาทปกติค่ะก็คือ
ไม่มีอะไร
ก็เหมือนฟุตบาทบ้านเราอ่ะ
อืม
ที่ใช่
เนาะ
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะเราก็รู้ว่าอะไรที่แบบควรอะไรไม่ควรอะไรเราทำได้อะไรเราทำไม่ได้
ร้องชิบหายเลยอะ
เช็ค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 หนอเช็คถึงจะเป็นเช็คก็เฟี้ยวเช็ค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 หนอเช็ค เช็คไม่เลี้ยวอ่ะ
ชอบมากเลยนะ
จริงๆอ่ะเขาเต้นกับผมด้วย
ใช่
ลูกสาว
ใช่มีอีกคลิปหนึ่งที่เขาเต้นกับลูกสาว
แต่ยังไม่ได้ลง
ยังไม่ได้ลง
แต่เขาก็ให้ความร่วมมือดีกับการถ่ายคลิปของเรา
เพราะว่านานๆทีถ่ายพอเวลาเขาได้ถ่ายเขาก็จะรู้สึกแบบ
ใช่ เขาชอบ
ตื่นเต้นอยากถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากถ่ายด้วยโอ้พอบอกว่าวันนี้อากาศไม่ดีเดี๋ยวถ่ายวันหลังลูกทำไมอ่ะทำไมอ่ะอยากเต้นแล้วอยากถ่ายแล้วอยากนะอันนี้อากาศไม่ดีลูกฟ้าไม่สวย
อยากจะถ่ายแล้วอ่ะเออ